สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งเป็นคลิปที่ 13 แล้วนะครับสำหรับซีรีส์คำเตือนจากต่างดาว ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าเหตุการณ์นี้ ผ่านมาหลายปีแล้วนะครับ ส่วนตอนล่าสุดที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 3 ปี คือปี 2560 นะครับ หลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปเก่าๆในเชิงที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ซึ่งผม ไม่ลบนะครับ แต่ว่าปิดคอมเมนต์ไปแล้ว เพื่อไม่สร้างวจีกรรมต่อกันนะครับ สำหรับตอนนี้ผมจะให้ชื่อว่าออกทำภารกิจนะครับ เอาดีกว่าไปฟังกันดีกว่าครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2560 ตัวผมกับเพื่อนในกลุ่มจำนวน 4 คนด้วยกัน ได้เดินทางไปยังจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งตอนแรกก็กะจะว่า ไปกับทางสมาชิกกลุ่มใหญ่อีกกลุ่มหนึ่ง ประมาณ 30 กว่าชีวิต ที่จะเดินทางไปเดือนมีนาคม แต่สุดท้ายตัวผมก็ได้ไปก่อน ก่อนหน้านั้นตอนเพื่อนที่เป็นแอดมินของกลุ่มประกาศว่าจะมีการจัดไปที่ประจวบ เพื่อทำภารกิจบางอย่างของกลุ่ม ตัวผมอยากจะไปทะเลใจจะขาดเลย แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่า เนื่องจากว่าเวลาและงบที่ไม่ค่อยมี จึงได้นั่งมองคนอื่นเขาลงทะเบียนแล้วก็แจ้งชื่อกันไป หลังจากนั้นตัวผมก็เหมือนที่เคยทำคือขอกับ มนุษย์ต่างดาวและสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนเขา รวมถึงขอท่านทีอาผ่านการนั่งสมาธิด้วยว่า ถ้าตัวเองจำเป็นต้องไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อทำงานให้ ก็ขอให้เปิดทางด้วย แล้วจัดการเรื่องค่ากินและค่าเดินทางให้ และสุดท้ายผมก็ได้ไปตามที่ขอจริงๆ อย่างเช่นที่บอกไปแล้วตอนต้น วันที่เดินทางคือวันมาฆบูชา หลังจากกลับจากวัดได้ทำงานบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็ออกไปรอเพื่อนที่ปั๊มน้ำมันแถวบ้าน เธอมากับแฟนแล้วก็พาแม่มาด้วย เดี๋ยวให้แฟนเป็นคนขับรถ ส่วนตัวผมก็มานั่งคุยแทน ในระหว่างเดินทางก็นั่งคุยกันไปเรื่อยเปื่อย จนเพื่อนที่เป็นเจ้าของรถ สะกิดตัวผมให้แล้วก็ชี้ไปยังรถที่กำลังแซงขึ้นไป พร้อมกับให้ดูที่ป้ายทะเบียนรถ ซึ่งเป็นเลขที่คนในกลุ่มจะรู้กันว่า เป็นสัญญาณจากมนุษย์ต่างดาวและสิ่งศักดิ์สิทธิ์สมมุติขึ้นมา เพื่อใช้สื่อสารให้คนในสายงานได้สังเกตง่ายๆว่าเป็นงานของเขานั่นเอง แต่อย่าไปยึดติดนะ เพราะทุกอย่างล้วนสมมุติขึ้นมาทั้งนั้น สมาชิกในรถยกเว้นแฟนเจ้าของรถกับคุณแม่ ก็เลยนั่งคุยกันตามประสา ว่าพวกเรากำลังถูกยืนยันด้วยตัวเลขพวกนี้แน่ๆผมจึงถ่ายรูปเลขทะเบียนคันหน้าไว้แล้วส่งเข้าไปในไลน์กลุ่ม ก็เป็นที่ตื่นเต้นกันบ้างนิดหน่อยตามประสา เพราะว่า ไม่ค่อยได้เจอเลขเรียงกันแบบนี้สักเท่าไหร่ หลังจากที่เดินทางกันมาร่วม3 ชั่วโมงก็ถึงจังหวัดเพชรบุรี ตำบลปึกเตียน เพื่อนของผมที่เป็นเจ้าของรถ ได้ส่งคุณแม่ของเธอก่อน เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปนั่งตบยุงที่ชายหาดกับพวกหนุ่มสาวอย่างพวกผม ในตอนที่ไปถึงตัวผมรับรู้ถึงพลังงานที่แรงมากและสถานที่แห่งนั้น สถานที่แห่งนั้นเพื่อนบอกว่าชื่อว่าตีมาลา สามารถหาข้อมูลได้จากอินเทอร์เน็ตนะครับ มีคนเคยไปเที่ยวแล้วก็ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วแหละ ตรีมาลาสะกดด้วยตอเต่ารอเรือสระอีมอม้าสระอาลอลิงสระอานะครับ หรือจะพิมพ์ไปว่าตรีมาลาเพชรบุรีก็ได้เช่นกัน ตรีมาลาเป็นสถานที่เปิดทุกคนสามารถเดินทางไปได้ เป็นสถานที่อันเงียบสงบ เหมาะแก่การไปทำสมาธิอย่างมาก เจ้าของสถานที่คือคุณป้าตุ หรือที่บางคนเรียกกันว่าคุณป้าช้อง ป้าตุท่านบอกว่าสถานที่แห่งนี้ยินดีต้อนรับทุกคนเสมอ ถ้าตรงกับวันพระใหญ่จะมีเวียนเทียนและจะเวียนกันในตีมาลานี่เลย ป้าตุเรียกผมเข้าไปคุยแล้วก็ถามชื่อ แล้วบอกว่า ตัวผมเนี่ย ตัวใหญ่ดี ดูเหมือนจะ เป็นขุมพลังชั้นดีเลยนะอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ท่านก็ให้ บอกว่าให้คิดดีพูดดีทำดีต่อไปแบบเนี้ยอย่าหยุด ซึ่งตัวผมถือว่าพรที่รับจากท่านเนี่ยเป็นสิ่งวิเศษเลยทีเดียว เพราะว่าเพื่อนของผมบอกว่า ป้าตูเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจดีและเมตตามาก ผมได้ข้อมูลจากเพื่อนเกี่ยวกับตีมาลาเพื่อนบอกว่า ป้าตุมีความประสงค์จะสร้างถวายพระมหากษัตริย์ทั้งสามพระองค์คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือพระเจ้าตากสินมหาราช และอีกพระองค์หนึ่งคือสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เพื่อนบอกว่าจะสร้างที่อยุธยาแต่ญาณของทั้งสามพระองค์ทรงไม่ประสงค์จะอยู่ที่นั่น เพราะอยุธยามีแต่สนามรบ ถ้าจะสร้างถวายก็ต้องเป็นที่อื่น ป้าตุเลยได้มาที่และมาได้ที่แถวตำบล บางชอง อำเภอชะอำ แล้วทำการหล่อพระบรมรูปถวายทั้งสามพระองค์ไว้สถานที่แห่งนี้ ในช่วงการหล่อพระบรมรูปป้าตุให้ช่างใช้วัสดุเดียวกันสีออกมาจะได้เหมือนกัน แต่ผมจำไม่ได้ว่าเป็นวัสดุอะไร พอมาสร้างเสร็จแล้วมีพระบรมรูปของพระนเรศวรเพียงพระองค์เดียวที่สีต่างออกไป ส่วนจะเป็นสีอะไรนั้น ผมอยากให้ทุกคนเดินทางไปดูด้วยตัวเองนะครับ จะได้ไปกราบพระบรมรูปแล้วก็ไปทักทายป้าตุด้วย เพื่อนยังบอกอีกว่าที่เบื้องบนต้องการให้ป้าตุมาอยู่ที่นี่ เพื่อต้องการให้ป้าได้อยู่กับ สถานที่ที่ปลอดภัย แต่ตัวผมก็ไม่ได้ถามลึกรายละเอียดไปมากกว่านั้นคือรอดจากอะไร ไม่รู้จะใช่สิ่งเดียวกับที่ท่านทีอาร์เคยเตือนไว้หรือเปล่า ซึ่งก็คือมหาภัยพิบัติของมวลมนุษยชาตินั่นเอง หลังจากเดินทางออกจากตีมาลา ตัวผมกับคณะก็เดินทางสู่เป้าหมายกันต่อไป โดยไปยังชายหาดที่ชื่อว่าหาดสามพระยา ที่อยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปที่นี่ จะไปอีกที่หนึ่ง เผอิญว่าพี่เจ้าของที่ที่แรกเนี่ยเขาไม่อยู่ ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนกันกระทันหัน ตอนที่เข้าไปไม่มีเจ้าหน้าที่เก็บเงิน ซึ่งเวลาปกติจะมีคนคอยเก็บ สังเกตได้จากไม้ถูกยกเอาไว้ตรงปากทางเข้า ตอนที่กลุ่มของผมไปถึงก็เย็นมากแล้ว ทางเจ้าหน้าที่อาจจะไม่เก็บก็ได้ ซึ่งก็ดีต่อกระเป๋าเงินของผมไปอีก แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายหรอก หาดสามพระยาเป็นสถานที่อันเงียบสงบ มีร้านขายอาหารจนถึงเวลา 4 ทุ่ม ส่วนห้องน้ำเปิดให้เข้าฟรีตลอดเวลา ผมได้รับการแจ้งจากเจ้าหน้าที่ว่ากลางคืนอาจจะมีเสียงดังนิดหน่อย เพราะมีคณะนักศึกษาจาก ที่ไหนจำไม่ได้ละ เดินทางมาพัก แต่พอถึงเวลาจริงๆกลับไม่มีเสียงดังอะไรออกมาเลย นักศึกษามากินข้าวแล้วก็กลับไปนั่งคุยกัน จะมีบ้างก็แค่นักท่องเที่ยวที่นั่งเล่นกีตาร์กันเบาๆ ตัวผมได้เอาลูกแก้วจักรพรรดิของหลวงตาม้าไปโยนลงทะเล บางส่วนก็ฝังในพื้นทรายตรงชายหาดนั่น บางลูกก็โยนลงไปในทะเล ที่ทำแบบนั้นก็เพื่อปรับพลังงานของชายหาดแห่งนี้ให้สามารถต้านสิ่งที่จะเกิดขึ้นและเข้ามาปะทะได้ แต่ผมเชื่อนะว่าไม่มีปลาตัวไหนไปกินหรอก มันแข็งลูกแก้วอ่ะ ไม่ดราม่ากันนะครับโอเค เพราะว่าจังหวัดนี้จะต้องเป็นสถานที่สำคัญต่อไปในภายภาคหน้าเท่าที่อาจารย์ของตัวผมได้เคยบอกไว้ เมื่อถึงเวลากลางคืน ซึ่งเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง บรรยากาศสงบมากๆ ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นนะแบบบรรยากาศแบบโอ้โหฟินมากๆอะจริงๆ นักท่องเที่ยวออกมาเล่นกันเป็นกลุ่มๆ แต่ทุกคนจะอยู่แบบสงบคุยกันเบาๆ จะมีเสียงดังบ้างก็คือกลุ่มของนักท่องเที่ยวที่เล่นดอกไม้ไฟกัน แต่ผ่านไปพักนึงพวกเขาก็เลิก และเปลี่ยนมานั่งคุยพร้อมกับดูดาวหรือว่าดูดวงจันทร์กันต่อไป เวลานั้นแสงจากดวงจันทร์ลอดเมฆเข้ามาเป็นแฉกสวยงามมาก ผมเกิดมาจนตอนนั้นก็อายุ40ก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก จะเอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายมันก็เบลอตาม เลทกล้องเลทมือถือที่ราคาไม่ได้สูงอะไรมากมาย ก็เลยละล้มความคิดไปที่จะถ่ายรูปหรืออัดวิดีโอไว้ เพียงแต่ใช้ความทรงจำของตัวเองบันทึกแทน พอตกดึกตัวผมไม่ได้เข้านอนในเต็นท์ เนื่องจากอยากจะซึมซับบรรยากาศให้ได้มากที่สุด เพราะว่านานๆจะมีโอกาสสักครั้งที่ได้ไปเที่ยวแบบนี้ เมื่อเอนตัวลงนอนแล้วมองขึ้นไปบนท้องฟ้า พร้อมกับบอกไปว่าถ้างานนี้เป็นสิ่งที่เบื้องบนหรือเหล่าเอเลี่ยนให้มาทำ ก็ขอให้เห็นจานบินด้วย ทันทีที่คิดจบ ดาววิ่งก็โผล่ออกมาให้เห็นถึง3ครั้งด้วยกัน เพื่อเป็นการยืนยันว่างานนี้เป็นของพวกเขาจริงๆ พอวันรุ่งขึ้น กลุ่มของพวกผมก็ได้ลงเล่นน้ำทะเลกันอีกรอบพร้อมกับอาบแสงอาทิตย์เพื่อปรับสมดุล ธาตุของกายสังขารให้กลับมาฟื้นฟูดังเดิมด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่อาจารย์ในกลุ่มได้แนะนำเอาไว้ว่าการฝังทรายและการแช่น้ำทะเลเป็นสิ่งที่ดีต่อร่างกายอย่างมาก ก่อนกลับก็เที่ยวกันอีกนิดหน่อย พอตกเย็นจึงเดินทางตรงไปยังตีมาลาเพื่อรับคุณแม่ของเพื่อน และพักกินข้าวกันก่อนกลับ เมื่อถึงเวลาเราก็ลาป้าตุเพื่อเดินทางมุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานครกันต่อไป รวมเบ็ดเสร็จแล้วตัวผมใช้เงินไปไม่เท่าไหร่หรอก นับเป็นว่าเป็นการทัวร์ที่มีค่าอย่างมากเลยตอนนั้น ทุกวันนี้ผมก็ยังอยากไปนะหาดสามพระยาเนี่ย ผมมาเข้าใจทีหลังว่าทำไมตัวเองถึงได้ไปยังตีมาลา เพราะว่าที่นั่นเป็นจุดที่พลังงานขนาดใหญ่ตั้งสถิตอยู่ และเป็นการให้กายสังขารน่ะได้ซึมซับเอาสิ่งดีๆจากที่นั่นเข้าสู่จิตตน เพื่ออนาคตข้างหน้าจะได้ทำงานได้อย่างสมบูรณ์ เป็นการทำงานเพื่อทดแทนคุณต่อแผ่นดิน ที่สังขารนี้ลงมาเกิดด้วย สำหรับคลิปนี้คงลงไว้เท่านี้นะครับ ถ้า มีเวลา หลังจากเขียนนิยายจบแล้ว ผมจะมาอัดคลิป ตอนที่ 14 ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ อย่ามาสร้างวจีกรรมต่อกันเนาะ วจีกรรมมโนกรรม เป็นกรรมที่ไม่ต่างจากกายกรรมนะครับ แล้วไวกว่าด้วย ชาติหน้าเราคงไม่ต้องมาเจอมาชดใช้กรรมกันเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ